สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ก็ สำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ ฝากกดติดตามกันด้วยนะ ฝากกดแชร์ ฝากกดไลค์กันหน่อยนะคะ วันนี้ก็อาจจะเสียงดังนิดนึงนะ อาจจะมีเสียงอะไรหลาย ๆ อย่างแทรกเข้ามานะคะ ไม่ว่ากันนะ สำหรับใครทุกท่านนะคะที่เข้ามาแล้วนะคะ ก็ขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุก ๆ ท่านด้วยนะคะ หากเอมก้าวร่วงประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าไพ่ต้องการอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับคุณนะ เรามาดูกันนะคะ ว่าวันนี้ไพ่ต้องการอยากจะสื่อสารอยากจะบอกอะไรกับทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะ อาจจะไม่ได้เช็คพลังงานตัวตนนะคะ หรือยังไง เอายังไงดี เช็คพลังงานตัวตนกันสักหน่อย ดีไหมเอ่ย <laughs> เดี๋ยวขอเช็คพลังงานตัวตนกันสักหน่อยละกันนะคะ ขอเช็คพลังงานตัวตนกันสักหน่อยนะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ ต้องขอโทษด้วยนะ เสียงอาจจะดังนิดนึงนะคะ วันนี้ เป็นไง ว้าว คนที่ เป็นคนมีเงินนะคะ <laughs> สำหรับคนที่เข้ามา ฟังมาชมในคลิปนี้วันนี้นะคะ เป็นคนมีความพร้อมเต็ม มีทรัพย์สิน มีมรดกนะคะ เป็นคนมีเงินนะคะ10 เหรียญขึ้นมาเลยนะ ไม่รู้จะพูดยังไง พูดได้คำเดียวเป็นคนมีเงิน วางแผนจัดการดีนะคะ เป็นคนที่เวลาทำอะไรเนี่ยมีการวางแผนนะ เวลาจะทำอะไรก็ให้เห็นถึงว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ ไม่ได้เป็นคนบุ่มบ่าม ค่อนข้างจะเป็นคนที่มีความหนักแน่นทำอะไรคิดจัดการวางแผนนะ แต่ติดปัญหาเรื่องของจักระที่4นะคะ เหมือนไม่มีอะไรถูกปิดกั้นถูกบล็อกเกี่ยวกับเรื่องของความทุกข์ใจปมปัญหาอะไรบางอย่างที่มันยังฝังใจอยู่ในตั้งแต่อดีตเนาะ นะคะหรืออีกในหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้ คุณ เช็คเรื่องของสุขภาพหน่อยก็ดีนะคะ เช็คเรื่องของสุขภาพเนาะเกี่ยวกับเรื่อง ระบบเลือดของเหลวหัวใจช่วงนี้ใครแบบอยู่ๆมีใจวิวใจสั่นบ้างไหมอะไรแบบนี้นะคะ ก็อยากให้ไปเช็คกันหน่อยเนาะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีคนที่เข้ามาชมในพลังงานในวันนี้นะคะมีครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวด้วยนะหรือหมายถึงว่าคนที่เข้ามาชมในคลิปเนี้ยอยู่ในองค์กร ตำแหน่งที่ อยู่ในบริษัทใหญ่ๆนะคะองค์กรบริษัทใหญ่ๆเลยแล้วก็มีหน้าที่การงานตำแหน่งที่แบบมั่นคงมากๆก็ได้ด้วยเพราะว่าเห็นตั้งแต่ใบแรกเนาะการ10เหรียญแล้วเป็นคนทำอะไรอย่างที่บอกเลยไพ่ตัวตนให้เห็นค่ะไพ่อย่างไพ่พระสังฆราชอย่างเงี้ยเป็นไพ่พระเนาะไพ่นักบวชแสดงว่าคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้ค่ะเป็นคนเวลาทำอะไรอ่ะ จัดการวางแผนเป็นคนไม่บูมบามทุกอย่างค่อยๆเป็นค่อยๆไปมีความรอบคอบสูงนะคะแต่ทีเนี้ยมันมีปัญหา เรื่องของความเป็นสามดาบมีปมอะไรไหมที่ติดค้างตั้งแต่ในอดีตหรือสุขภาพช่วงนี้เป็นยังไง ดูเรื่องของระบบเลือดหน่อยถ้ายังไงว่างๆไปเช็คนิดนึงก็ดีนะคะดูเรื่องของระบบเลือดช่วงนี้มีใจสั่นใจหวิวไหมนะ อยู่แบบจุก แน่นหลังหน้าอกนะคะ แน่นข้างหลังเนาะจนมาถึงอกข้างหน้าอะไรแบบนี้เนาะแล้วก็มีอาการแบบเจ็บแป๊บๆตรงหน้าอกหรือเปล่านะถ้ายังไงถ้ามีลองไปเช็คดูนะคะ แต่สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้ในวันนี้บอกเลยว่าพลังงานของคุณน่ะค่อนข้างจะเป็นคนแบบว่า มีความมั่นคงอสังหา มีอสังหาริมทรัพย์ที่ดีนะคะเป็นคนแบบโชคชะตาจะมีการเปลี่ยนแปลงหมุนเปลี่ยนไปในทางที่ดีอีกนะคะแล้วก็อะไรที่มันแต่ทีเนี้ยมันยังติดเรื่องของความทุกข์ใจความไม่สบายใจอะไรบางอย่างที่มันยังเคลียร์ไม่ได้หรือเป็นปมเป็นเรื่องของจักระที่4ถ้าใครมีปัญหาเรื่องของจักระที่4เนาะแนะนำให้นั่งสมาธินะคะแต่มองว่าคนใน พลังงานของคนที่เข้ามาชมในวันนี้มองว่าเป็นคนปฏิบัติเป็นคนชอบทำบุญแล้วก็เป็นคนที่อาจจะนั่งสมาธิเป็นประจำอยู่แล้วนะคะอาจจะให้เสริม ให้เพิ่มเติมจักระที่4มันเป็นเรื่องของพลังงานสีเขียวเนาะถ้าใครมีอัญมณีนะคะเกี่ยวกับ อัญมณีที่เป็นสีเขียวนะคะก็ลองหาใส่ดูนะหรือการนั่งสมาธิอะค่ะเวลานั่งสมาธิอาจจะต้องเพิ่มกำหนดจิตนะคะเอามาไว้ตรงกลางหน้าอกเพื่อเคลียร์จักระอะไรบางอย่างนะคะก็ไม่รู้ว่าวิธีของแต่ละท่านเนี่ยที่ในการนั่งสมาธิเนี่ยเป็นยังไงเนาะแต่ทีเนี้ยด้วยความพอมันมีไพ่ของสามดาบที่เกี่ยวกับเรื่องของหัวใจเกี่ยวกับเรื่องของจักระที่4เกี่ยวกับเรื่องของปมอะไรบางอย่างที่มันถูกบล็อกถูกปิดกั้นไว้นะคะก็ นอกจากเรื่องของอัญมณีแล้วที่จะให้ นำมาช่วยแก้นะคะก็เป็นเรื่องของการทำสมาธิ ก่อนหน้านี้ถ้าเป็นคนที่ทำสมาธิอยู่แล้วอาจจะให้เพิ่มมาไว้ตรงกลางหน้าอกนะคะมาวางตำแหน่งตรงกลางหน้าอก ขอพลังจากครูบาอาจารย์นะคะมาช่วยเคลียร์ชำระล้างนะคะอาจจะช่วยทำให้โฟลว์ขึ้นสบายขึ้นแล้วอีกในหนึ่งนะอย่างที่บอกถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องของจักระที่4ไม่ได้มีความเรื่องของทุกข์ใจหรืออะไรเลยอยากให้ลองไปเช็คดูเรื่องระบบเลือดแล้วก็เกี่ยวกับเรื่อง ระบบ หัวใจนะคะถ้าช่วงนี้รู้สึกมีอาการเหมือนกรดไหลย้อน มีอาการเกี่ยวกับจุกแน่น หลังนะคะลามจนมาถึงหน้าอกเนี่ยอันนี้ต้องรีบไปเช็ครีบไปตรวจนะ สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะพลังงานของคุณจะเป็นประมาณนี้นะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้พี่ไพ่เนี่ยเขาต้องการมีอะไรอยากจะสื่อสารอยากจะบอกกับคุณนะคะ ตอนแรกว่าจะไม่ได้เช็คพลังงานนะคะคิดไปคิดมาอะเช็คพลังงานกันสักหน่อยดีกว่านะ และ ก็ถือว่าดีเลยนะคะได้มาเช็คพลังงานกันก็ได้เห็นถึงแบบเรารู้ถึงแบบมันอาจจะมีปัญหาอะไรยังไงนะคะเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวอาจจะใช้ไพ่อีกสำรับหนึ่งด้วยนะ ก็ทำให้เห็นถึงแบบใครที่แบบมีปัญหาเรื่องพลังงานอะไรยังไงนะคะเราก็ได้เห็นกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า ขอโทษค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่าวันนี้พี่ไพ่เขาต้องการอยากจะบอกอยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ นะคะ ดูซิวันนี้ไพ่มีอะไรอยากจะบอกมีอะไรต้องการอยากจะสื่อสารไหมเอ่ย ความเป็นเด็กถือถ้วยคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้ นอกจากเป็นคนที่ ให้เห็นว่าคุณจริงๆอ่ะคุณค่อนข้างมีความสดใสในตัวเองพอสมควรเหมือนกันนะอาจจะเป็นคนที่อยู่ในหน้าที่การงานตำแหน่งที่ดีเป็นคนที่วางแผนดีนะคะหรือความเป็นเด็กถือถ้วยเนาะอาจจะได้ จากคุณอาจจะได้รับอะไรจากการที่คุณทำสมาธิก็ได้นะ การอย่างรู้ การอย่างรู้อะไรที่แบบอาจจะมีผลอะไรที่เพิ่มเติมมากขึ้นความเข้าอกเข้าใจอะไรบางอย่างมากขึ้นหรืออาจจะมีของขวัญของดีๆอะไรบางอย่างที่จะทำให้เข้ามาให้กับคุณในช่วงนี้ได้นะคะ เอ๊ะคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้ จะมีทำอะไรให้คุณได้กระชุ่มกระชวยหัวจิตหัวใจหรือเปล่า พลังงานความรักค่อนข้างชัดเจนนะคะ <laughs> อาจจะได้เกี่ยวข้องกับเรื่องของลูกก็ได้นะคะ เรื่องของลูก เรื่องเกี่ยวกับ หรืออาจจะเกี่ยวกับคนอายุน้อยกว่า คนเก่าๆในอดีต หรือความสัมพันธ์อะไรบางอย่างในอดีตเนาะ การหวน การย้อนมาให้ได้เจอกันนะคะ เป็นความสดใส เป็นความสบายใจได้ด้วยนะ หรืออาจจะหมายถึงเกี่ยวกับลูกก็ได้นะคะ เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆนะคะ เพราะว่าไพ่ Wheel of Fortune อะขึ้นให้เห็นตั้งแต่พลังงานตัวตนของคุณแล้วเนาะ แล้วก็มาขึ้นให้เห็นในสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก อยากจะเล่าเรื่องราวของคุณในวันนี้ให้ฟังอีกอะ แสดงว่า หลายๆท่านอาจจะได้ไปเกี่ยวกับเรื่องของอสังหาจริงๆ เกี่ยวกับเรื่องของที่ดินนะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงของโชคชะตาอะไรบางอย่างจริงๆ แล้วมันให้เห็นมาตั้งแต่อดีตแล้วนะ ว่าคุณมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแล้วนะคะ โอ้ ดีมากเลยค่ะ การงาน ความชัดเจน การได้รับชัยชนะ โอ้ ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับคนที่เข้ามาชมมารับฟังในคลิปนี้ในวันนี้เนาะ มีอย่างเดียวนะที่อาจจะต้องไปจัดการนะ อย่างที่บอกนะคะ ยังไงก็ลองไปดูเรื่องของปัญหาเรื่องของสุขภาพดูหน่อยนะ ถ้าใครมีอย่างที่เอ็มได้พูดไปเมื่อกี้ลองไปเช็คกันหน่อยก็ดีเหมือนกันนะคะ เรื่องปัญหาสุขภาพเนาะ แต่เห็นว่าจริงๆอ่ะดวงคุณอ่ะเปลี่ยนตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาแล้วอ่ะ แล้วเนี่ยเหมือนมันมีความสำเร็จ มันมีความสุขความอะไรบางอย่าง มันมีโอกาสอะไรบางอย่างเข้ามา อาจจะได้เจอกันกัลยาณมิตรเก่าๆ เพื่อนเก่าๆ หรือคนรักเก่าวนเวียนกลับมาให้ได้เจอกัน ไปอยู่ในแบบ หรืออาจจะได้ ไปอยู่ในสถานที่อะไรบางอย่าง ที่เราเคยมีความสุข ที่เคยมีความสุข หรือได้หวนนึกถึงนะคะ อะไรบางอย่างในอดีตนะ แบบนั้นได้ด้วยนะคะ แต่ยังมีความกังวล ความกังวลอะไรบางอย่างอยู่นะ อีกในหนึ่งระวังคนรักเก่าวนกลับมานะคะ เราก็ อาจจะต้องเลือกหรือเปล่า <laughs> สำหรับคนที่เข้ามาชมพลังงานวันนี้ เหมือนขึ้นให้เห็นไปในทิศทางของเรื่องของคนรักความรัก เน้นหนักไปในทิศทางนั้นนะคะ เน้นหนักให้ไปเห็นในทิศทางนั้นเนาะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของอาจจะเป็นของคนในครอบครัว คนที่อายุน้อยกว่านะคะ คนที่เราต้องดูแลนะคะ อาจจะมีเรื่องของความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของลูก คนที่เราดูแลอะไรแบบนี้ก็ได้นะ เหมือนที่เราแบบอาจจะเป็นไพ่หกถ้วยอาจจะเป็นลูกน้องผู้หญิงอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เหมือนเราจะต้องไปจัดการดูแลเขาเป็นพิเศษนะคะ ก็ให้เกิดถึงความแบบอาจจะเป็นเรื่องทำให้เราวิตกกังวลเนาะ เครียดพอสมควรนะคะ แต่พลังงานวันนี้ค่อนข้างจะโดดเด่นเป็นในเรื่องของแบบ อะไรที่มันแบบเป็นเรื่องของความรักคู่รักเนาะ เก้าถ้วยเข้ามานะคะ คุณอาจจะค่อนข้าง จริงๆแล้วเป็นคนที่รักตัวเองแล้วเติมเต็มตัวเองได้ดีนะ มีความสุขอยู่กับตัวเองได้ดีนะคะ เนี่ยจริงด้วยเห็นไหม <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะไปปฏิเสธยังไงนะคะ เหมือนวันนี้ไพ่เขาจะมาให้เห็นในเรื่องแบบพลังงานเรื่องของความรักนะ เป็นเรื่องของความรัก เน้นไปในทิศทางขอพูดเป็นเน้นในทิศทางของเรื่องของความรักนะคะ แต่ว่าเป็นคนรักเก่าจะวนกลับมาหรือเปล่านะ แต่ทำไมถึงเครียดล่ะ เพราะว่าอาจจะแบบเหมือนไปอยู่ในช่องทางที่เราอาจจะมี ทางเลือกตัวเลือกอะไรแล้วบางอย่าง หรือเราอาจจะมี เดี๋ยวขอเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวขอค่อยขยายอีกสักทีแล้วกันนะคะ ไม่รู้จะ เน้นหนักไปทางไหนจริงๆ ถ้าไม่ใช่เรื่องของความรักก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว เอาวันนี้ไพ่อะ มาให้เห็นสำหรับคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้ให้เห็นว่าตัวตนของคุณอะ เมื่อกี้ที่ให้เห็นเนาะ5ใบเมื่อกี้ค่ะเป็นคนที่ทำอะไรอะค่ะเหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไป เป็นคนที่วางแผนจัดการได้ดีนะเป็นคนมีความมั่นคงแล้วก็มี วุฒิภาวะทางอารมณ์สูงมากๆนะคะแต่อาจจะพอ3ดาบขึ้นมาแบบนี้แล้วมาล้อกับไพ่ที่วันนี้ไพ่อยากบอกอะไรอะ คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องของความรักรักสามเศร้าก่อนหน้านี้คุณอาจจะได้ไปเจอในเรื่องของความรักรักสามเศร้ารักที่ไม่สมหวังนะคะมีบุคคลที่3เข้ามาสร้างความทุกข์ สร้างความทุกข์ความเสียใจในความสัมพันธ์ของคุณก็ได้ พอ2ถ้วย9ถ้วยขึ้นมาแบบนี้ค่ะคุณอาจจะได้ไปเจอในความสัมพันธ์ที่จริงๆเป็นรักที่เท่าเทียมกันนะเป็นรักที่ดีเป็นรักที่เกื้อกูลต่อกันมีเคมีที่ลงตัวนะคะ แต่ทีเนี้ยคุณอาจจะไปเจอคนที่เขารักตัวเองมากๆหรือเปล่านะให้เห็นว่าคุณอาจจะไปเจอคนที่เขาค่อนข้างจะแบบ ถ้าไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ นะคะอาจจะเขาอาจจะไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ก็ได้แต่แบบ อาจให้เห็นว่าเป็นคนที่ค่อนข้างไปในทิศทางของคนที่แบบ มีความแบบรักตัวเองนะคะมีความแบบมีเสน่ห์สักนิดนึงอะไรแบบนี้นะ เดี๋ยวขอดูใบสรุปหน่อยเป็นยังไง แต่ให้เห็นว่าคุณ จะได้รับชัยชนะจากความสัมพันธ์คุณจะสุขสมหวังในเรื่องของความรัก เหมือนคุณนะคะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานแล้วประสบความสำเร็จในด้านของการเงินแล้วเหมือนสิ่งเดียวที่คุณขาด คือเรื่องของความรักหรือเปล่าสำหรับคนที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะวันนี้ไพ่อยากจะสื่อสารของคุณเป็นทิศทางของเรื่องของความรักล้วนๆ <laughs> ไม่มีอะไรผสมนะคะ เหมือนได้เห็นว่าที่ผ่านมา เหมือนคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแล้วนะคุณกำลังจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างจริงๆมันเริ่มเปลี่ยนแปลงแล้วตั้งแต่อดีต มีเกณฑ์ว่าคนรักเก่าจะวนกลับมาระวังนะคะจะเข้ามาถึง2พลังงาน นะแล้วเหมือนแบบ คุณอาจจะต้องมีการตัดสินใจที่จะต้องเลือกในทิศทางใดทิศทางหนึ่งหรือเปล่าเดี๋ยวขอขยาย The Lover หน่อยค่ะ นอกจากไพ่ The Lover เนี่ยเป็นไพ่ตัวแทนของเรื่องของความรัก เป็นเรื่องของเคมีที่ลงตัวกันแล้วค่ะ อาจจะหมายถึงไพ่ที่เป็นทางเลือกตัวเลือกด้วยนะ นั่นแหละ คนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ยังอยู่ในใจ เป็นคนที่ยังเปิดเผยไม่ได้ และอีกคนหนึ่งก็เข้ามาเพื่อสร้างความชัดเจนอะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะ แต่ไม่รู้แหละสำหรับคนที่เข้ามาชมในคลิปเนี้ย พลังงานของคุณอะ คุณเคลียร์เรื่องของ คนเก่าๆ มีเกณฑ์ว่าคนเก่าๆจะวนกลับมา แล้วทำให้คุณต้องแบบเหมือนมีความกังวลเนาะ ถ้ายังไงอะค่ะ ถ้าคุณเคลียร์เรื่องของความไม่สบายใจของคนเก่าวนกลับมา หรืออะไรบางอย่างที่มันยังติดค้างในใจ คุณเคลียร์เรื่องความคิดมากคิดเยอะได้ แล้วบอกเลยว่าโชคชะตาของคุณอ่ะมันเปลี่ยนแล้ว ถ้าสำหรับใครที่เข้ามาชมในคลิปนี้ก่อนหน้านี้คุณไม่ได้สมหวังในความรัก ไม่ได้ success ในเรื่องของความรัก งานสำเร็จแล้ว การเงินมั่นคงแล้ว เหมือนอยู่ในจุดที่แบบ มีความรู้ความสามารถพอสมควรแล้ว เป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้บุ่มบ่ามไม่ได้ใจร้อน แสดงว่าที่ผ่านมา คุณได้เจออะไรมามาก จนคุณได้มีเกิดความรู้ความเข้าใจอะไรในหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง จนทำให้คุณมีความมั่นคงทางด้านทั้งภาวะทางอารมณ์ วุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ค่อนข้างจะสูง แล้วก็ มันบ่งบอกมันจะส่งไปถึงเรื่องของการเงิน ถ้าสำหรับเพราะว่าพลังงานที่ให้เห็นเมื่อกี้ค่ะสำหรับว่าคุณอาจจะมองว่าตอนนี้การเงินเราอาจจะยังไม่ได้ดีไม่ได้โฟลว์ขนาดนั้น เหมือนความสามดาบอะค่ะ อย่างที่บอกมันมาปิดกั้น จริงๆพลังงานของคุณอะ มันต้องเต็มอิ่มในทุกๆด้านแล้วนะ แต่มันเหมือนความเป็นสามดาบอาจจะเป็นเรื่องของความรักความผิดหวังความเสียใจความสูญเสียในอดีต ปมที่มันถูกปิดกั้นอยู่ แล้วมันยังถามว่าในหน้าไพ่เนี่ยยังให้เห็นในปมนั้นอยู่ไหม ยังให้เห็นถึงปมที่มันยังทำให้คุณย้อนมาเก็บคิดมากังวล มาคิดมากคิดเยอะนะคะ แต่อย่าง The Lover เนี่ยขยาย The Moon ขยาย The Hierophant ขึ้นมาค่ะ ก็มองว่า คุณจะได้เจอรักที่ดีนะ ขอให้คุณปลดล็อกเรื่องของความคิดมาก ความวิตกกังวล หรือว่าถ้าจะมีทางเลือกตัวเลือกเข้ามาค่ะ ถ้ามีสองบุคคลเข้ามา คนคนหนึ่งจะเป็นความไม่ชัดเจนอย่างเห็นได้ชัดๆเลย แต่อาจจะเป็นคนที่คุณรักก็ได้ หรือเป็นคนรักเก่าก็ได้ นะ เป็นคนที่คุณเคยรัก อีกความสัมพันธ์หนึ่งเนี่ยมาในแบบที่ถูกต้อง แล้วบอกเลยว่า คุณจะได้เจอรักที่ดี รักที่ใช่ รักที่สมหวัง ที่จะทำให้คุณนะคะ มีความมั่นคงทั้งในด้านกายภาพภายนอก แล้วก็ศักยภาพภายในนะคะ เดี๋ยวขอสรุป เดี๋ยวขอขยายสี่ไม้เท้าสักหน่อย นะ ขอขยายสี่ไม้เท้าหน่อย อะไรที่มันเป็นเรื่องของ ความลับอะไรทุกอย่างอะค่ะ มันเหมือนมันจะเคลียร์หมดแล้วนะ มันจะเกิดความชัดเจนนะคะ อะไรก่อนหน้านี้ที่มันอยู่ใต้พรมอะ มองว่ามันจะชัดเจนแล้วนะคะ หรือความรักของคุณน่ะ บางทีไม่จำเป็นต้องบอกให้ใครรู้เยอะรู้มากก็ได้นะคะ มีอะไรก็ถ้าเป็นเรื่องของความรักเนาะ ถ้าเจอคนรักที่ดีแล้วอะค่ะ ถ้าเป็นไปได้บางทีโชคชะตาของบางคนนะคะ ไม่สามารถที่จะแบบ เหมือนไม่ต้องให้ใครได้รู้เยอะในเรื่องของคุณ หรืออีกในหนึ่งนะคะ บ่งบอกว่าการที่คุณจะได้เจอคนรักคนคนนี้ มันมีความที่แบบ นอกจากมันมีอารมณ์ความเข้าใจ มีความรักที่เท่าเทียมกันมากๆ มีเคมีที่ลงตัวกันมากๆ คุณมีความลึกซึ้งทางด้านจิตวิญญาณของกันและกันด้วย นะคะ คุณมีความลึกซึ้งของด้านจิตวิญญาณของกันและกัน มองว่า เป็นคนที่อาจจะเจอกันมาในหลายภพหลายชาติแล้วนะ เราทำให้ได้มาเจอกันนะคะอ่ะ เดี๋ยวขอดูเพิ่มเติม พลังงานเพิ่มเติมหน่อย เอามาให้เห็นกันขนาดนี้แล้วอะเป็นเรื่องของความรัก ขอเช็คหน่อยเลยแล้วกัน ขอเช็คให้เลยแล้วกันนะคะ ถ้าจะมาให้เห็นขนาดนี้ <laughs> ขอเช็คให้เลยแล้วกัน ขอดูหน่อยว่า คนเก่าคนใหม่ หรือเป็นคนยังไง เป็นคนลักษณะนิสัยแบบไหนนะคะ ดูว่าเป็นคนเก่าคนใหม่ เป็นคนแบบไหน ลักษณะนิสัยยังไง นะ ขอ5ใบค่ะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ดูว่าไพ่เขาจะบอกไหม เราจะให้เห็นเป็นทิศทางไหน มีเกณฑ์เป็นคนรักเก่านะคะ หรือเป็นคนที่อายุน้อยกว่าได้ หรือเป็นคนที่เคยรู้จักกันมาก่อน เป็นเพื่อนเก่าในสมัยเรียน แบบนี้ก็ได้นะคะ แต่คนคนนี้ต้องเป็นคนที่แบบ เป็นคนที่เคยเกื้อกูลกันมานานนะคะ ถ้าเป็นคนรักเก่านะ เขาต้องเป็นคนที่จิตใจดีพอสมควรนะคะ ไม่ได้มาเพื่อเอารัดเอาเปรียบเรานะ คุณอาจจะคิดมากคิดเยอะนิดนึงนะคะ หรืออาจจะมีหลายๆคนที่เข้ามาในช่วงนี้จริงๆ เข้ามาเป็นตัวเลือกทางเลือกให้กับคุณ มองว่าอาจจะเข้ามาหลายๆคนแล้วอาจจะเป็นคนที่เหมือนคนส่วนใหญ่ที่เข้ามาแล้วอาจจะเป็นคนที่คุณรู้จักแล้วนะคะ สำหรับใครที่รอความรักอยู่ก็ถือว่าเป็นเรื่องโชคดีแล้วก็ยินดีด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนทางไกลนะ ให้เห็นว่าอาจจะเป็นคนที่เป็นคนทางไกล เคยเป็นคนที่เลิกลากันไปแล้ว คนที่เป็นอิสระต่อกัน ความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะมีการได้เริ่มต้นกัน ได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่ๆ ได้กลับมา ท้าทายกันใหม่ๆนะคะ แต่ว่ายังค่อนข้างให้เป็นอิสระต่อกันอยู่นะ อย่างที่บอกเมื่อกี้อะค่ะ ว่าความรักของคุณอะค่ะ บางทีมันไม่จำเป็นต้องบอกให้ใครรับรู้เนาะ จะเข้ามาเป็นของขวัญดีๆให้กันนะคะ หรืออีกนัยหนึ่งมองว่าเป็นคนที่อายุน้อยกว่าได้นะ เป็นคนที่คุณอาจจะรู้จักอยู่แล้วจริงๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่อายุน้อยกว่าได้นะ เห็นไหมคะ จริงๆด้วยอ่ะ อาจจะมีมากกว่า1คนนะ โอ้สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังพลังงานในวันนี้นะคะ ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ <laughs> มาบอกว่าคุณกำลังจะ มีคนเข้ามาให้คุณได้เลือก ถ้าก่อนหน้านี้คุณรู้สึก คุณสักเซสทุกอย่างแล้ว คุณเป็นคนที่มีความพร้อม คุณผ่านอะไรมามากมาย จนทำให้คุณนิ่ง สุขุม มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดีมากๆ แต่สิ่งเดียวที่คุณยังขาด คือสามดาบ คือความรักที่ไม่เคยสมหวัง หรือการถูกปิดกั้น การถูกบล็อก หรือปมปัญหาตั้งแต่วัยเด็กที่คุณเคยเจอมาสำหรับอาจจะเป็นปมปัญหาที่แบบครอบครัวไม่สมบูรณ์ แล้วก็ส่งผลมาถึง ในอนาคต ในอนาคตที่ผ่านมา ในอดีตที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันทำให้คุณเหมือนแบบว่า เวลามีความรักในแต่ละครั้งอะค่ะ คุณก็ไม่เคยประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักเลย เวลาตั้งใจจะรักก็ถูกหลอก เวลาไม่ได้ตั้งใจจะรักก็ดันไปทำกับเขาไม่ดีคุณอาจจะมีปมเรื่องนี้มันเลยทำให้คุณแบบว่า ความรักที่ผ่านมามันค่อนข้างจะแบบอาจจะมีเรื่องของความคลาดเคลื่อน มีความไม่ลงล็อก แล้วก็ ทำให้คุณยังไม่ได้เจอ เหมือนทุกอย่างพร้อมหมดละยังขาดเรื่องนี้นะคะ แล้วก็วันนี้ไพ่ก็มาให้เห็นแล้วว่า วันนี้ไพ่ต้องการจะมาสื่อสารบอกว่าคุณกำลังจะได้รับความรัก แล้วก็จะมีเข้ามาให้คุณเลือก แล้วจะมีหนึ่งในนั้นนะคะ จะมีหนึ่งในนั้น ที่จะเข้ามาเริ่มต้นแล้วจะมีความชัดเจนให้กับคุณ หนึ่งคนในนั้นอาจจะ มาในรูปแบบของความรัก ในแบบของความลับขอโทษค่ะ มาในรูปแบบของความลับ ในรูปแบบของความลับเนาะ แล้วอีกท่านค่ะ อีกคนจะมาในรูปแบบของความชัดเจน ถ้ายังไงมองดีๆ เลือกดีๆ นะคะ มองดีๆ เลือกดีๆ นะ เดี๋ยวขอไพ่ Oracle นะคะ ให้อีกสัก3ใบ เพราะเมื่อกี้บอกกันไปแล้วเนาะ เกือบลืมแล้วนะคะ <laughs> เกือบลืมแล้วนะ <laughs> ว่าไพ่มีอะไรจะบอกเพิ่มเติมไหมนะคะ ขอดูอีกสัก3ใบนะ วันนี้แบบมาในทางทิศทางของความรักล้วนๆเลย นะคะ ขอดูหน่อย Come to the edge นะคะ มีเกณฑ์คนรักเก่าจะกลับมาจริงๆนะ <laughs> ยืดหยุ่นนะคะ ใช้ชีวิตอย่างยืดหยุ่น ใช้ชีวิตให้มีความสุขนะคะ รักตัวเองนะคะ รักตัวเองให้มากๆ ยืดหยุ่นใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาค่ะ Imagine นะคะ ให้คุณจินตนาการเลยค่ะ ให้คุณจินตนาการในสิ่งที่คุณอยากได้ ในสิ่งที่คุณอยากให้เกิดขึ้นในชีวิตคุณนะคะ ให้คุณจินตนาการได้เลย แต่อยู่ในพื้นฐานของ หลักในเหตุและผลนะ แต่ว่าเหมือนไพ่เขามาแนะนำวันนี้ ว่าสิ่งดีๆกำลังจะกลับมา ให้คุณยืดหยุ่นนะคะ ให้คุณจินตนาการ แต่ขอให้อยู่ในจินตนาการในหลักของเหตุและผล นะ คุณอยากได้คนแบบไหน คุณอยากได้แบบไหนในชีวิต คุณอยากให้ชีวิตคุณเป็นยังไง คุณสามารถจินตนาการได้เลยนะคะ แล้ว Imagine ค่ะ สิ่งนั้นความมหัศจรรย์นั้นจะเกิดขึ้นกับคุณ แต่ขออย่างเดียวแม่หมอขออย่างเดียวขอให้อยู่ในหลักของเหตุและผลนะคะ โอ้ย Milk and Honey ค่ะ ความรักของคุณถ้าเป็นเรื่องของความรักนะ คุณจะเจอความรักที่ลงตัว เป็นความรักที่ละมุน ก่อนหน้านี้คุณเคยวาดฝันยังไงไว้ คุณจะได้แบบนั้น โอ้ยฟินแทน <laughs> สำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังในวันนี้นะคะ ก็วันนี้มาแบบให้เห็นชัดๆไปในทิศทางของเรื่องของความรักนะคะ ก็ยินดีกับทุกท่านที่สำหรับใครที่ผิดหวังมานาน หรือใครที่รู้สึกว่าต้องยืนด้วยตัวเองอยู่ด้วยตัวคนเดียวนะคะ แบบสำเร็จในทุกๆด้าน แต่ยังไม่สำเร็จในเรื่องนี้นะคะไพ่เห็นว่ามันถึงเวลาการเปลี่ยนแปลงว่าไพ่ Wheel of Fortune ขึ้นมาตั้งแต่ในพลังงานตัวตน แล้วก็ขึ้นมาในสิ่งที่มันเป็น ในไพ่วงจรในรอบชีวิตของคุณนะคะ มันให้เห็นถึงว่าการเปลี่ยนแปลงบางอย่างมันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณแล้วนะ แล้วคุณกำลังจะสมหวังนะคะ ใครรอความรักอยู่คุณได้รับแน่นอน ขอให้รับพลังงานนี้ไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ